สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าศึกนอกระอุศึกในดุเดือดรุมเร้าประชาธิปัตย์ ศึกนอกที่ว่านี้มีทั้งกรณีของสามรัฐมนตรีค่ายสตอโดนฝ่ายค้านจองกฐินในการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งการจัดทัพพร้อมสู้บรรดาคู่แข่งในการเลือกตั้งใหญ่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ซึ่งตรงนี้มีหลายปัจจัยหลายปัญหาที่เป็นศึกภายในตอกลิ่มรอยร้าวในบ้าน หนึ่งในโจทย์ยิ่งใหญ่ ที่ยังค้างคา คือหลายพื้นที่มีปัญหาการวางตัวผู้สมัครสสเพราะสมาชิกพรรคแย่งพื้นที่กันเองยกตัวอย่างข่าวความขัดแย้งดุเดือดเป็นระยะระยะ ในจังหวัดตรัง ที่แม้เป็นจังหวัดเล็กๆแต่มากด้วยความสำคัญต่อค่ายสตอในฐานะที่เป็นบ้านเกิดของแม่ทัพใหญ่อย่างชวนหลีกภัย อดีตหัวหน้าพรรคที่ปัจจุบันนั้นครองตำแหน่งประธานสภา หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศให้จังหวัดตรังกลับมามีสี่เขต สมบูรณ์อุทัยเวียนกุลอดีตสสจังหวัดตรังแจ้งต่อพรรคขอลงชิงชัยในเขตสี่ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมแต่ถูกหั่นลดเขต ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนั้นเจ้าตัวไปลงบัญชีรายชื่อเปิดทางให้สมชายโล่สถาพรพิพิธอดีตสสจังหวัดตรังส่งลูกสาวสุนัชชาโล่สถาพรพิพิธ ลงสมัครในเขตสามแม้นายหัวชวนส่งแรงเชียร์สุดใจให้อดีตสสสมบูรณ์แถมยังได้สาธิตวงหนองเตยสสจังหวัดตรังหลายสมัยและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกสนับสนุนเหมาะสมให้เป็นผู้สมัครแต่สองพ่อลูกตระกูลโล่สถาพรพิพิธกลับส่งชื่อของสทการตั้งปองให้เป็นผู้สมัครในนามประชาธิปัตย์พร้อมกับเคลื่อนไหวหลากหลายทาง ทั้งกรณีที่สส สุนัชชาขึ้นป้ายโปรโมทสทการ ในเขตนี้ และส่งข้อความเข้าในกลุ่มไลน์ของพรรคตอบโต้สมบูรณ์และสาธิตอย่างดุเดือดซึ่งทำให้หลายๆคนในพรรควิจารณ์เรื่องนี้ด้วยความกังวลใจ ส่วนพ่อของสสหญิงเปิดตัวสนับสนุนทวีสุรบาลจากพรรคพลังประชารัฐที่หวังแย่งเก้าอี้สสจากสาธิตให้ได้ ปัญหาต่างๆข้างต้น ได้กัดกินภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์และกำลังใจของสมาชิกพรรค ซึ่งอดีตสสสมบูรณ์ระบุว่าชาวบ้านในพื้นที่ สับสนมากว่าตกลงใครคือผู้สมัครของประชาธิปัตย์ขณะที่พวกคู่แข่งเอาไปสร้างกระแสมาโจมตีพรรค ด้านนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุมภาคใต้ถึงกับกุมขมับเพราะนอกจากเขตดังกล่าวยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มีผู้สมัครเสนอตัวมากกว่าหนึ่งคนและยังหาข้อยุติไม่ได้อาทิเช่นเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตหนึ่งจังหวัดระนองเขตสองจังหวัดพังงาซึ่งหลังจากนายกชายหารือกับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรครวมถึง นายหัวชวนแล้วได้ข้อสรุปว่าจะทำโพลในเดือนสิงหาคมมาตัดสินในพื้นที่เหล่านี้ด้วยนายกชายนั้นคุมเองและก่อนจะทำเชิญผู้ประสงค์สมัครและผู้เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันเพื่อให้เป็นที่ยอมรับและความยุติธรรมที่สุด น่าจับตาดูว่าวิธีทางวิทยาศาสตร์นี้ จะช่วยชี้ผล ช่วยสงบศึกภายในไม่ให้เกิดไฟสุมตามมาซ้ำเติมความร้าวฉานให้บานปลายได้หรือไม่ ที่สำคัญจะได้ช่วยชี้วัดบารมีและฝีมือของแม่ทัพใหญ่ในการคุมทัพประชาธิปัตย์ ก่อนสู้ศึกระดับชาติความคืบหน้าชัชชาติส่งเรื่องถึงอัยการสูงสุดปมขอเปิดเผยสัญญา บี ที เอส สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องวอร์รูมชั้น สามสิบห้า อาคารธานีนพรัตน์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพเป็นประธานการประชุมผู้บริหารกรุงเทพครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณชัชชาติสิทธิพันธ์กล่าวช่วงหนึ่งถึงกรณีการเปิดเผยสัญญาจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวในเส้นทางส่วนต่อขยายระหว่างบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดวงเล็บ เค ที และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี ว่าขณะนี้ได้ส่งเรื่องการเปิดเผยสัญญากับทางสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อให้ความเห็นว่าจะสามารถเปิดเผยได้หรือไม่เปิดเผยได้เพียงใดซึ่งขณะนี้ทาง เค ที ได้ส่งสัญญาดังกล่าวมายังกรุงเทพมหานครแล้ววันนี้จะมีการประชุมหารือร่วมกันระหว่าง เค ที กับ บี ที เอส ซี หาก บี ที เอส ซี ยินยอมในการเปิดเผยสัญญาก็จะสามารถเปิดเผยได้ในทันทีทั้งนี้การเปิดเผยสัญญาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่เป็นสัญญาฉบับเต็มและส่วนที่เป็นสรุปสาระสำคัญเนื่องจากสัญญาฉบับเต็มนั้นมีเอกสารเป็นลังๆ ผู้สื่อข่าวรายงานต่ออีกว่าการประชุมในนัดแรกนี้จะมีขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดเขตบางกะปิโดยมีศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุประธานกรรมการบริหาร เค ที นายสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บี ที เอส และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย
ความคืบหน้าพันธมิตรชัชชาติแนวร่วมเพื่อไทยก้าวไกลการเมืองยุคใหม่ ยิ่งผ่านวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมากเพียงใดภาพที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะและความสำเร็จของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ยิ่งปรากฏ สัมผัสได้ในปริมาณและคุณภาพ เป็นปริมาณที่สามารถระดมอาสาสมัครเข้ามาได้จำนวน หนึ่งหมื่น คนเพื่อเป็นพื้นฐานในการเคลื่อนไหว ทั้งในด้านของการวางแผนทั้งในด้านหาเสียง ในจำนวนนั้นอาจมีคนรุ่นเดียวกันอย่างดอกเตอร์ยุ้ยหรือรุ่นใหญ่อย่างพี่ต่อศักดิ์ แต่ก็มีคนอีกรุ่นอย่างรองวัย สามสิบ ปี ยิ่งในฝ่ายการตลาดยิ่งอลังการ ไม่เพียงแต่ได้มีคนฝีมือระดับพี่แมวเข้ามานั่งประจำหากแต่ยังมีคนรุ่นใหม่อย่างน้องปราบ เข้ามาไขรหัส ในแต่ละกลยุทธ์ ประกอบส่วนขึ้นเป็นทีมของชัชชาติอันแข็งแกร่ง องค์ประกอบของคุณชัชชาติ อาจทำให้หลายคนบังเกิดนัยยะ ประวัติไปยังทีมทักษิณก่อนและหลังการเลือกตั้งเดือนมกราคม สองห้าสี่สี่ เห็นคนอย่างสมคิดเห็นคนอย่างหมอมิ้ง ขณะเดียวกันก็เห็นคนอย่างนายเสนาะเทียนทองเห็นการไหลเข้ามาของ พลเอกชวลิตโยงใจยุทธ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง มีความเหมือนแต่ก็มากด้วยความต่าง เหมือนตรงที่มีคนอย่างพี่ต่อศักดิ์มีคนอย่างดอกเตอร์ยุ้ยแต่ก็ ต่างตรงที่มีคนอย่างสานนท์มีคนอย่างน้องปราบ ทำให้สะท้อนกลิ่นอาย ของอนาคตใหม่ ภาพของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จึงใกล้เคียงกับภาพของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมากกว่า กระนั้นก็ยังเป็นความเหนื่อยอันมากด้วยความต่าง ที่ปิยบุตรแสงกนกกุลมองด้วยมองด้านอันเป็นเสรีนิยมใหม่ ของชัชชาติสิทธิพันธ์อาจเป็นเช่นนั้นแต่จะประเมินอย่างไรในวาทกรรมเพื่อนร่วมงาน การเสนอความเพื่อนร่วมงานนั้นเมื่อมีจุดเริ่ม กับการโอบหลังโอบไหล่ต่อพนักงานรักษาความสะอาดหรือคนกวาดขยะ แต่ก็มิอาจได้เป็นการเสนอลอยๆฮารุฮารา ตรงกันข้าม หลังจากนั้นยังแปล นามธรรมไปสู่รูปธรรม ทางการปฏิบัติด้วยการจัดโปรแกรมกินข้าวกับชัชชาติขึ้น นี่คือความได้เปรียบของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คณะก้าวหน้าอาจปฏิบัติได้อย่างเป็นจริงจากกรณีน้ำประปากินได้ ที่อาจสามารถ อันเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งของร้อยเอ็ด แต่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เริ่มที่กรุงเทพใจกลางมหานคร มองในด้านดีไม่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ว่าคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คือพันธมิตรในแนวร่วม ต่างเสริมและประสานกันและกัน นี่คือปฏิมาอันงดงามในทางการเมืองที่สามารถสร้างเป็นกระแส ขนาดมหึมาได้ในการเลือกตั้ง เพียงแต่จะประสานกันอย่างไรเท่านั้น